จริงๆแล้วอ่ะทุกอาชีพมันมีการโยกย้ายเสมอแหละ แต่ตรงเนี้ยก็คือคุณแม่ก็อยู่ตามสัญญา
ค่ะ
พอหมดสัญญาเขาไม่ต่อคุณแม่ก็ พอดีคุณน็อตติดต่อมาแม่ก็เลย
ก็คือรับ
ก็มา
อันนี้คือการหมดสัญญาใช่ไหมแม่ที่เราเปลี่ยน
ใช่ค่ะหมดสัญญา1 ปีพอดี
อา
ไม่ใช่แบบว่าพอ
อืม
เพราะว่ามัน
เขาเกิดมีปัญหาแล้วเราก็หนีก่อนเลยอะไรเงี้ย
มีบางคนเข้าใจผิด
<laughs>
อันนั้นเรื่องของเขาเราไม่รู้นะแต่ว่าหมายถึง
อา อา
เออ
แม่ทำหน้าที่ของแม่เต็มที่แล้วแล้วก็พอหมดสัญญาเนี่ยมันไม่ได้ต่อไม่ได้ทำงานกันต่อ
อา
อืม
ก็ ทางคุณน็อตติดต่อไปเราก็โอ
นู่นติดต่อ
ค่ะ
เคเพราะเราก็สายหวยเราชอบ
โอ้โฮ
อืม
อ๋อ
ไปเจรจามาขอต่อสัญญา
ไม่ ต่อสัญญาไหมแม่ก่อน
เออใช่
อ๋อไม่มีค่ะเพราะ
หน้านี้
พอหมดสัญญาปุ๊บเราคุยกันแล้วว่าจะต่อกันไหมหรือไม่ต่อทางนู้นยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอน
อืมๆ อืม ซึ่ง บังเอิญมันเป็นช่วงพอเหมาะพอเจาะกับ
ว่าทาง
ทางนู้นมีปัญหาพอด
ที่มันเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้
เออ
ี
ย
คนก็เลยคิดว่า
คนมันก็เลยโยง
อ๋อไม่
พี่สุรีบขนของหนีออก
กันไป
ไม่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 
มา
เออ
ไม่ค่ะจริงๆตอนนั้นถ้าเขาต่อก็เราก็คงจะต่อนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะๆๆ
อ๋อ
มีการคุยกันแล้วจ้ะแต่ทีนี้พอยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอนอะไรเงี้ย
อืมๆๆ อืม
ก็เลยเราก็โอเค
คือเป็นทางเขาเหรอคะที่ตัดสินใจที่จะไม่ต่อกับเรา
ใช่ใช่ค่ะเขาเพราะเราคุยกันค่ะคุยกันมี
อ๋อ
ค่ะ
ลายลักษณ์อักษร
ยืนยันว่าไม่ใช่ทางพี่สุเองที่ตัดสินใจว่าไม่ต่อสัญญาคือทางเขาแบบ
อืม
เลือกไม่ต่อ
โนโนค่ะเราถามแล้วว่าตกลงจะต่อกันไหมเพราะว่าเราก็อยากให้ทำงาน
อืม
continue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้หลายคนมันเกิดการตั้งคำถามว่ามันมีข่าวว่าทางโน้นแบบมีการจ้างคนมารับรางวัลช่วงที่พี่สุทำงานเนี่ยค่ะ
โอ้ตรงนั้นพี่ไม่รู้จ้ะพี่ไม่รู้จริงๆ
อือๆๆๆ
พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ขอไม่พูดถึงตรงนี้เนาะ
เออเออ
รายละเอียดในการทำงานตอนนั้นที่อยู่กับทางค่ายนู้นเป็นไงบ้างอะพี่สุ
อืม
อ๋อ
ในหน้าที่ของเรา
เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเขาให้ทำอะไรเราก็ทำ
อืม อืม
ก็ทำตามหน้าที่ที่กำหนดในระบุในสัญญา
ในสัญญา
ก็คือตรงไปตรงมากับรายละเอียดหลักฐานที่เรามี
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตามนั้นจ้ะ
ค่ะเออ
กลัวไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะโยงมายังเราเหมือนบางคนเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ยังไม่เกิดเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องอะไร
<chuckles>
แล้วไม่มีอะไรมาถึงเราใช่ไหมคะ
มาที่มากระทบเราใช่ไหมแม่
ยังค่ะก็ยังไม่มีอะไรถึงแม่นะ
อืม
ค่ะ ที่สุดตอนนี้พอเราย้ายอะย้ายค่ายมากับบ้านหลังเนี้ยมัน
จ้ะ
ทำงานด้วยสบายใจยังไงบ้าง
ก็คือ ไม่คือจริงๆพอตรงเนี้ยมันก็เหมือนแบบบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะเออ
นะคะแล้วก็ถูกจับตามองมากขึ้นเอาจริงๆอ่ะ
อืม
เรา
อืม
อย่างแรกเลยเราเข้ามาเหมือนแบบ ในฐานะเป็นลูกค้าเนาะ
ค่ะ
เรามองในจุดของลูกค้าเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะ เลือกไปซื้อของหรือซื้ออะไรเราก็ดูอาจจะดูในจุดที่มันแบบเฮ้ยเราซื้อแล้ว มันมีความมั่นคงหรือเราไม่ได้ว่าอะไรใครนะแต่ว่าคุณแม่รู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราจะซื้อของถ้าซื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันมีความสบายใจมีความชัดเจนเราก็รู้สึกว่าเราอยากซื้ออันนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกค้า
ค่ะ
อืม
แต่พอมารู้จักคุณน็อตจริงๆแม่รู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบบ ถึงรักคุณน็อตถ้าใครที่เข้าใกล้คุณน็อตจะรู้เลยอันนี้ไม่ได้ยอนะคุณน็อตชัดเจนมากคนชัดเจนและตรงไปตรงมา
ค่ะ
เราก็รู้จักเขาไม่นานแต่ว่า เอาไปไปมามาไล่ไปแล้วมาเขาเป็นเขยโคราชด้วย
อื
อ้าว
กลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่แบบ
ม
เชื่อมกัน
อ
ใช่เป็นเขืยโคราช
ม
ก็เลยกระชับความสัมพันธ์กันได้เร็ว
ด้วยอะไร ใช่ใช่มันก็เหมือนแบบทำงานด้วยรู้สึก
อืม
ทีนี้
จริงๆเพิ่งเริ่มงานด้วยซ้ำไปแบบเรารู้สึก
ค่ะ
อืม
เหมือนทำงานกับคุณน็อตมานานมาก
อืม
อืม
พี่สุในเรื่องของพรีเซนเตอร์มันมีเรื่องของภาพจำอยู่พี่สุกลัวคนจะสับสนไหมว่าตามพี่สุอ่ะยังเป็นพรีเซนเตอร์บ้านเดิมหรือ
กับ
จะจำภาพเก่าอยู่อะไรอย่าง
บ้านใหม่อะไร
ไม่มันก็อาจจะมีบ้างอะแต่สุดท้ายเขาจะรู้เองแหละเวลาก็จะช่วยได้เพราะว่าทุก
เงี้ย
พี่มองว่าทุกคนเข้าใจแหละพรีเซนเตอร์มันมีระยะเวลาของมัน
อืม
อืม
นะคะสุดท้ายมันก็ พร้อมที่จะโยกย้ายและที่สำคัญก็คือพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่อ่ะแม่ว่ามันมองเหมือนกับแบบว่าสามารถมันไม่เหมือนครีม
อืม
มันไม่เหมือนของกินของอะไรที่มันรู้สึกแบบเฮ้ยใช้ตรงนี้แล้วเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นแล้วมันดูแบบไม่น่าเชื่อถือ
เออ
อืม
ค่ะ
อันนี้มันคือหวย <laughs> แม่ก็รู้สึกว่า
อา
อืม
มันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรตรงนั้นอยู่แล้ว
สุดท้ายพี่สุค่ะกับถ้าเกิดอะไรในอนาคตกับบ้านหลังเก่าที่เราเคยทำงานร่วมกันแล้วมันมีอาจจะเกิดผลประโยชน์
อืม ผลกระทบ
ด้วย
ผลพวงมา
ผล
พี่
ถึง
กระทบไป
สุเตรียม
ถึงเออถึง
ถึงพี่สุ
พี่สุเตรียมรับมือยังไง
เออ
เออ
บ้างไหมเตรียมทีมทางกฎหมายหรือว่า
เออ
อ๋อไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแล้วจริงเอาจริงๆแม่ก็ไม่ได้รู้ข่าวเลยนะเพราะว่า
เตรียมปรึกษาอะไรบ้าง อืม ค่ะ
อืม
ทำงานทุกวัน
อืม
อืม
เพิ่งจะมารู้ข่าวตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยค่ะน้องๆถามแม่รู้หรือยังว่ามันมีข่าวออกมา
อืม
อันนี้ออกมาอืม
เอ้าข่าวอะไรเหรอนั่นแหละเขาก็ถึงบอกอ๋อเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะ
อืม
อืม
เพราะว่าแม่เอาจริงๆนะไม่ค่อยได้ดูข่าว
แล้วพอเรารู้เราไม่สบายใจอะไรไหมแม่
เรากังวลไหมครับ
ไม่อะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า
การทำหน้าที่ที่ผ่านมาเราก็ทำตามสัญญา
ใช่เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา
อืม
อย่าง
ก็สิ้นสัญญากี่ปี
ปีหนึ่งค่ะ
ปีเดียว
ปีต่อปี น่าจะยาวๆ
ยาว
โอ
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ไปมอบรางวัลนะคะเขามีแจ้งไหมว่าผู้โชคดีเป็นใครอะไรยังไงเขาแจ้งให้เราบอกล่วงหน้า
เค
จริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าเวลามันน้อยมากเพราะว่าแม่ต้องวิ่งออกจากเวิร์กพอยต์แล้ววิ่งไป
ค่ะ
อืม
มอบรางวัลให้เขามันไม่มีเวลาอะไรเราก็ให้เรามอบ
ค่ะค่ะ
อืม
เขาเราก็ไปมอบจริงๆแค่นั้นจริงๆ
แค่ไปตามจุดที่เขาบอก
เพราะวันมันไม่มีเราต้องแทรกคิวให้เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้
อืม ค่ะ
อืม
ยจ้ะ ค่ะ
อืม
อ่ะ
โอเค
โอเคนะ
โอเค